สวัสดีค่ะ สาวอีสานแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดฟุกุยเอ่ออำเภอสบายเอะนะคะ เมืองสบายสบายเอะนะคะ ตอนนี้สาวอีสานจะพามาชมร้านเอ่อเอเชียนะคะ เป็นร้านขายของเอเชียเนาะที่สาวอีสานมาซื้อเป็นประจำนะคะ มันจะอยู่ตรงข้ามกับเอ่อสถานีรถไฟฟ้า เจ อาร์ นะคะ สถานีรถไฟฟ้า เจ อาร์ ของเมืองสบายเอนะคะ ร้านก็จะอยู่ตรงข้ามนี่ค่ะ นี่ร้านนี้ที่มีไฟนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่ามันยังเหลืออะไรไว้ให้สาวอีสานบ้าง เพราะว่าสาวอีสานมาดึกมากค่ะวันนี้ สงสัยร้านใกล้จะปิดแล้วมั้งคะ ไปค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะโอเค ตามสาวอีสานเข้าไปดูเลยค่ะ ว่ายังมีอะไรขายบ้างเอ่ยこんにちはมีไก่ มีไก่นะคะ อุ้ยมีมะพร้าวด้วยแล้วก็มะละกอ นี่คือร้านเอเชียนะคะ มีของขายเยอะมาก มีลูกชิ้นเนื้อ แล้วก็ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นไก่ ลูกชิ้นปลาก็มีนะคะอืมอันนี้ทอดมันปลาเนาะ ของบ้านเราก็มีเยอะนะคะ พริก มีขนุนด้วยนะคะ ทุเรียน อะไรต่อไปมีหัวปีด้วยค่ะ มะขามอุ๊ยใบคุณเลิศ แล้วก็ข้างบน โอ้ เดี๋ยวนะคะ ผักแพรว ภาษาไทยไม่รู้นะคะ สาวอีสานรู้ผักแพรว แล้วก็มีมะม่วงด้วยค่ะ มะม่วง ลูกละสี่ร้อยยี่สิบเยนเนาะ อันนี้คุณเลิศนะคะ สามร้อยห้าสิบเยนก็ไม่แพงเท่าไหร่เนาะ มีกล้วย แล้วก็มีมาม่านะคะ ของขายต่างๆ
うん、タバコの話はないよ。多分、この話は、
มีอาหารกระป๋องด้วยนะคะ เยอะแยะมากมายเลย นี่ มีน้ำกะทิด้วย อร่อยดีชาวเกาะ ปลาลงปลาร้า ปลาร้าปลาช่อน ปลาร้าปลากระดีนะคะ มีหน่อไม้ หน่อไม้ดอง แบมบูชูตเนาะ มีกะปิด้วย เดี๋ยววันนี้สาวอีสาน จะซื้ออะไรดีนะ อุ้ยมีพะโล้ด้วย หนึ่ง เอาพะโล้นะคะ หนึ่งสอง วันนี้สาวอีสานจะซื้อของน้อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะคะ เอาอะไรดีเนาะ ลูกชิ้น เอาผักแพรว ผักแพรว ผักคุณเลิศไม่เอาดีกว่าเนาะ
で、少ないんだよね。
มีนี่ด้วยนะคะ
下の日本語と、なんか書いてあるのは日本語ローマ字しかない。ベトナム語はこれ日本語の上に出てくる。なんか写真写真人は、あの、全部だったら
ตะไคร้ เดี๋ยวเอามะละกอ โอ้ มะละกอลูกเล็กมากเลย เอาลูกนี้แล้วกันนะคะ ห้าร้อยสามสิบเยนเนาะ ก็ไม่แพงเท่าไหร่
で、前にスマホに書いて、あの Google のベトナム語、日本語に書いて、写真とかやってるけど、今、クリスさんに見せようと思ったら、
ซื้อของเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คบิลกันเลยนะคะ วันนี้ซื้อของน้อยมากค่ะ
こんにちは。
À, nó sao mà nó nhận màn hình rồi nhưng mà cài đặt vào nó không được. Cài đặt uh, YouTube nó bắt nhận.
ซื้อของเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้ดึกมากแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของสาวอีสานด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ